มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พระธรรมรัตนากร เจ้าอาวาสวัดโพธิ์ มรณภาพด้วยอาการสงบ สิริอายุมงคล แปดสิบเอ็ด ปี เพจ เฟซบุ๊ก วัดโพธิ์ท่าเตียน รายงานว่าพระธรรมรัตนากร หรือว่าศรีนวล ปัญญาวชิโร ปทเก้า เจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร หรือว่าวัดโพธิ์ อดีตที่ปรึกษาและเจ้าคณะภาค สิบห้า และอดีตอธิบดีสงฆ์วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม มรณภาพด้วยอาการสงบ เมื่อเวลา สามนาฬิกาสิบเก้านาที วันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สิริอายุ แปดสิบเอ็ด ปี พรรษา หกสิบเอ็ด โดยมีกำหนดการบำเพ็ญกุศลศพ วันพุธที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบนาฬิกา คณะสงฆ์และศิษยานุศิษย์สรงน้ำศพ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา พระราชทานน้ำหลวงสรงศพ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา สวดพระอภิธรรม โดยกำหนดบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรม หนึ่งร้อย วัน ณ ศาลาเลื่อนศักดิ์เจียมอุดม ด้านถนนเชตุพน ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ